จังหวะของคุณในแบบของคุณกับ Redmi Buds หก Lite เสียงดีคุยชัด ตัดเสียงรบกวนยอดเยี่ยมแถมเล่นเกมได้อีกด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ วันนี้ผมมี gadget สายบันเทิงเป็นหูฟังไร้สายที่น่าใช้มากๆนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับราคาเบาๆนะครับเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ฟังก์ชันการใช้งานรุ่นนี้บอกเลยครับว่าครบมากๆนะครับ อย่างแรกเลยครับ เรามาดูที่คุณภาพเสียงครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ driver ขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตรครับ รุ่นนี้ครับใช้เป็น driver diaphragm ไทเทเนียมขนาด สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตรครับ ซึ่งเสียงนะครับดีมากเลยเวลาเราเอาไว้ใช้ฟังเพลงนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหได้อรรถรสมากๆนะครับ เสียงเบสแน่นนะครับผมกลมกล่อมมากๆ เวลาฟังนะมันไม่บาดหูด้วยครับ จุดที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเวลาเอาไว้ดูหนังครับ มิติเสียงดีมากๆนะครับ มีการแยกแบบซ้ายขวาอะไรต่างๆนะครับ ใครที่หาหูฟังไร้สายสักอันนึงนะครับผมไว้ดูหนังเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามิติเสียงเนี่ยโอ้โหกระหึ่มใช้ได้เลยครับ แถมรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับการตัดเสียงรบกวนที่ดีขึ้นด้วย เอ เอ็น ซี แบบไฮบริดครับช่วยตัดเสียงรบกวนนะครับผมที่ลึกและต่อเนื่องเนี่ยได้ถึง สี่สิบ เดซิเบลกันเลยครับ หากใครนะครับผมที่ใช้ในการสนทนาพูดคุยโทรศัพท์หรือเล่นเกมครับ รุ่นนี้มีไมค์สนทนานะครับผมมาให้ถึง สอง ตัวครับ เวลาพูดคุยสื่อสารกับเพื่อนในขณะที่เล่นเกม หรือว่าในขณะที่เราคุยโทรศัพท์นะครับผมเสียงเนี่ยจะชัดยิ่งขึ้น แถมมี เอ ไอ ครับที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนในขณะที่เราเนี่ยพูดคุยสนทนาอยู่นั่นเองครับ ภายในกล่องนะครับสิ่งที่เขาให้มาครับอย่างแรกก็จะเป็นตัวของหูฟังนั่นเองนะครับซึ่งจะมีฝาเปิดอยู่ฝั่งนี้นะครับผมงานดีไซน์ผมบอกเลยนะครับว่าดีไซน์ออกมาได้สวยด้านหน้าตรงนี้มีไฟแสดงสถานะนะครับผมแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็น ปุ่มนะครับผมไว้สำหรับการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็พอร์ตชาร์จเป็นแบบ Type C ครับเมื่อเราเปิดฝาขึ้นมาครับตัวหูฟังรุ่นนี้ครับดีไซน์ออกมาสวมใส่สบายมากๆมีความนุ่มของจุกยางครับแล้วก็จุกยางเนี่ยก็มีแถมมาให้เพิ่มเติมในกล่องอีกด้วยครับนอกจากนั้นยังมีเป็นคู่มือการใช้งานมาให้ครับตัวหูฟังรุ่นนี้มีทัชสกรีนอยู่ด้านหลังเราสามารถเลือกสั่งงานได้ครับว่าต้องการที่จะแตะสองครั้งเพื่อที่จะหยุดเพลงหรือว่าเพื่อที่จะเปิดเพลงและสามารถสั่งงานเพื่อที่จะกดถ่ายรูปผ่านหูฟังนั่นเองอีกอย่างนึงครับให้เพื่อนๆได้ดูนะผมคว่ำให้ดูอย่างนี้ครับแล้วก็เขย่าครับเห็นไหม เร็วครับเร็วขึ้นแรงขึ้นเห็นไหมครับนี่เลยตรงๆเลยครับมันไม่หลุดครับมันแน่นมากๆเพื่อนๆสำหรับเคสตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ถึง สามสิบแปด ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอึดมากๆเลยครับหากเราใช้ร่วมกับเคสตัวนี้นั่นเองครับและรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานนะครับผมหากเราชาร์จประมาณ สิบ นาทีเนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับนอกจากนั้นครับการตั้งค่าอื่นๆเนี่ยเราสามารถจะ setting การเปิดการตัดเสียงรบกวนนะครับผมการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือว่าเปิดการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเราสามารถ setting ได้ผ่านแอป Xiaomi Earbud นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนั่นเองนะครับก็จะมีการตั้งค่าอื่นๆได้อีกด้วยยกตัวอย่างเช่น Google นะครับที่เราสามารถที่จะค้นหานะครับตัวของหูฟังของเราได้หากเราลืมนะครับว่าเราวางไว้ตรงไหน สำหรับการตั้งค่านะครับผมก็จะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่ด้านล่างนะครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าอื่นๆ สามารถระบุท่าทางในการสั่งงานได้อีกด้วยนั่นเองครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการสั่งงานการตัดเสียงรบกวนเราจะปิดก็ได้ หรือเรานะครับผมต้องการจะเปิดให้ได้ยินเสียงด้านนอกนะครับก็จะสามารถได้ยินเสียงลมเสียงอื่นๆเสียงแอร์เนี่ยยังได้ยินอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดการตัดเสียงรบกวนตรงนี้ครับผมบอกเลยครับว่าเหมือนเราอยู่คนเดียวครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าการตัดเสียงรบกวนรุ่นนี้ตัดเสียงออกมาได้ดีมากครับหากเรานะครับผมนั่งอยู่ในห้องและมีคนพูดนะครับโทนเสียงในการพูดนะครับเรายังได้ยินอยู่แต่มันเบามากๆส่วนเสียงแอร์เสียงลมนะครับเงียบกริบเลยครับใครที่ต้องการหูฟังสักอันหนึ่งไว้ตัดเสียงรบกวนอื่นๆไว้ฟังเพลงแบบได้อรรถรส feeling จัดเต็มราคาไม่สูงมากนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานครบตัดเสียงรบกวนได้ดีเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การพกพาต่างๆก็สะดวกด้วยแบตเตอรี่อึดด้วยนั่นเองเนาะก็เพื่อนๆก็ลองดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อได้นะครับแต่จุดพิจารณานะครับหากเราไปเล่นเกมเนี่ยมีบางจังหวะนะครับมีการ delay เล็กน้อยสำหรับเล่น อาร์ วี เนี่ยเล่นได้สบายนะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่จะเอาไปเล่น Free Fire หรือ พับ จี เนี่ยอาจจะชั่งใจสักนิดหนึ่งแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เก็บไว้พิจารณาได้แต่ถามว่ามันมีโหมดเกมมาไหมตรงนี้ไม่ได้มีโหมดเกมมารองรับนะครับแต่ถามว่ามัน delay มากไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นเราก็ไว้ใช้เล่นเกมพอได้นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ เจ ไนน์ ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไนน์ โฟน Facebook เจ ไนน์ Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ